กระบี่วันที่ 3ทำอะไรบ้างไปดูกันค่ะดิฉันเนี่ยตื่น6โมงเลยนะจ๊ะไปวิ่งออกกำลังกายพอฟ้าเปิดแล้วบอกเลยว่าสวยมากแกบรรยากาศตอนเช้าก็ค่อนข้างดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่เหมือนกรุงเทพเพราะกรุงเทพมีฝุ่นค่ะแล้วทุกคนเห็นอะไรไหมเขาวิ่งกันไปตรงนั้นแล้วแต่ฉันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ค่ะ
วิ่งในรอบน่าจะประมาณ 2-3 ปี แต่ก็มีวิ่งแบบเหยาะๆบ้างออกกำลังกาย feel แต่อันนี้คือเหนื่อยมากขอร้องระหว่างทางนะคะเจอดอกไม้น่ารักมากไม่แน่ใจว่าดอกอะไรนะทุกคนถ้าเกิดใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยค่ะพอถึงแล้วค่ะได้เวลาทำงานจ้ะฉันก็เดินลงจากที่พักนะคะ
ระหว่าง มินไม่แน่
เดินไปที่ทำงานตรงนู้นทุกคนเห็นไหมระหว่างที่เดินทางไปนะคะ คือพุ่งตรงนะ คือสวยเต็ม 100 1,000 คะแนนไปเลยจ้ะแดดที่นี่แรงจริงแต่ลมพัดโกรกมาก นี่ก็ระหว่างที่เราสอนมวยอยู่นะจ๊ะ feel ช่วงเช้าก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะทุกคน
ช่วง
พอเสร็จแล้วฉันก็ขอน้ำแข็งจากที่พักนะคะ เพื่อที่จะไปชงมัทฉะจ้ะเสร็จก็ประมาณ 10 โมงตรงนะคะ มินก็เดินเข้าที่พักเลย แล้วก็ไปซักผ้าต่างๆทำภารกิจของตัวเองเรียบร้อยแล้วเราก็อาบน้ำกันจ้าน้ำเสร็จแล้วได้เวลาค่ะ
ต่าง อา
เติมมัทฉะเข้าร่างกายทุกคนเห็นชวานไหมเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
กาย
มันกว้างขึ้นกว่าเดิม เมื่อวานมินลงคลิปนะคะ
อืม
มีพี่ๆน่ารักมากเลย ที่เขามาแนะนำนะคะ
เลย
ว่าถ้าเกิดเดินทางหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นขวด shake หรือว่าแก้ว shake อาจจะสะดวกต่อการชงมัทฉะมากกว่า มินจะบอกเลยนะว่าน่ารักมากๆเลยที่แนะนำแต่ด้วยความที่ตัวมินเองอ่ะชอบการชงมัทฉะมากๆ
กว่า
ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะมินรู้สึกว่าการที่มินชงมัทฉะมันคือความสุขของแต่ละวันของมินมากๆการชงมัทฉะเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของมินมากๆเลย
มาก เลย
แต่ลองมาจากบางฟานนะคะ ทุกคน <laughs> นี่ก็วันที่ 3 แล้วที่มาอยู่ที่กระบี่จะบอกเลยว่าคิดถึงบางฟานมากๆ แต่ก็เหลืออีก 4 วันเองเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ มินเทหกค่ะ คือบางทีเราตั้งใจที่จะเทให้มันตรงนะแต่มันไม่ตรงอะแก หน้าตาก็เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะสดใสกรุบกริบคือบางทีเวลาออกมาชงข้างนอกที่ไม่ใช่บ้านอาจจะลุ้นรสชาติตลอดนะว่ามันจะดีไหมมันรสชาติมันจะเปลี่ยนจริงรสชาติมันก็เหมือนเดิมเพียงแค่เปลี่ยนสถานที่นะมินเปลี่ยนแก้วที่ทำเป็นชาวานมาเป็นแก้วดื่มเลยละกัน
เปลี่ยนไหม
เพราะมันใหญ่แบบสะใจดีเทนมได้สะใจ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย